สวัสดีพี่น้อง สวัสดีปีใหม่พี่น้อง บ่ได้กินคือเพิ่นดอกพี่น้อง ปีใหม่หั่น นอนไข้พี่น้อง 3 มื้อ 3 คืนแหละ ปีใหม่บ่ได้กินคือเพิ่นดอก นี่กะปีใหม่แล้วกะยังบ่มีงานอยู่พี่น้อง บ่แม่นว่าบ่มีงาน รถยังบ่มาพี่น้อง เบิ่ง นี่ ตัวน้อยข่อย นี่จะเบิ่งเด้อนี่ ตัวน้อย นี่ บาย บายก่อน บาย อ้อ เหี่ยมเลย นี่กะล้อพี่น้อง ล้อจัดเต็มอยู่พี่น้อง รองบ รองบ งบกำลังไปเที่ยวพี่น้อง
ลุงเอาคาราบาว เอาจะมากินอันนี้